เทคโนโลยีหัวชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าของจีนพัฒนาเรื่องความเร็วในการชาร์จไปถึงขั้นที่ว่าดื่มกาแฟหนึ่งแก้วเสร็จก็สามารถชาร์จรถเสร็จเรียบร้อยค่ะ เทคโนโลยีนี้ชื่อว่า ซูเปอร์ชาร์จ พัฒนาขึ้นโดยหัวเว่ยยักษ์ใหญ่แห่งวงการเทคโนโลยีของจีน ซึ่งเปิดตัวเทคโนโลยีซูเปอร์ชาร์จสำหรับยานยนต์พลังงานใหม่หรือว่า เอ็น อี วี ที่ชูสโลแกนชาร์จเต็มหลังดื่มกาแฟหนึ่งแก้ว ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคนิคของบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีเปิดเผยบอกว่าเทคโนโลยีนี้มีจุดเด่นมากมาย สามารถทำได้รวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ จุดเด่นของเทคโนโลยีซูเปอร์ชาร์จก็คือความเร็วของการชาร์จนั่นเองค่ะ สามารถทำได้รวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ โดยสถานีซูเปอร์ชาร์จแบบระบายความร้อนด้วยของเหลวเต็มรูปแบบ สามารถชาร์จครบ หกร้อย กิโลวัตต์ด้วยปืนชาร์จอันเดียว หรือว่าชาร์จได้ หนึ่ง กิโลเมตรต่อวินาทีค่ะ จุดเด่นที่สองก็คือเทคโนโลยีระบายความร้อนด้วยของเหลวเต็มรูปแบบช่วยยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ เมื่อเทียบกับการระบายความร้อนแบบต่างๆก่อนหน้านี้โดยการระบายความร้อนด้วยของเหลวเชื่อถือได้สูง และลดการเสื่อมสภาพของชิ้นส่วน จุดเด่นที่สามก็คือเทคโนโลยีใหม่นี้นำเสนอประสบการณ์การชาร์จที่ดียิ่งขึ้น การระบายความร้อนด้วยของเหลวที่มีพัดลมน้อยลงมาก ก็เลยมีเสียงรบกวนเบามากๆจนคนขับอาจจะไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำค่ะ และเมื่อ สาม ปีก่อนนะคะ ผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าชั้นนำของโลกอย่างเทสลาประจำประเทศจีนประกาศแผนการก่อสร้างโรงงานผลิตเสาซูเปอร์ชาร์จในนครเซี่ยงไฮ้ ซึ่งก็คาดว่าจะเริ่มดำเนินงานภายในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดังนั้นนะคะ ช่วงนี้ก็เลยอยู่ระหว่างการก่อสร้างค่ะ โรงงานที่ว่านี้นะคะ คาดว่าจะใช้เงินทุนราวๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท ตามแผนการจะผลิตเสาซูเปอร์ชาร์จเพื่อการชาร์จด่วน หนึ่งหมื่น อันต่อปี เป็นซูเปอร์ชาร์จที่สามารถเพิ่มระยะการวิ่ง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรด้วยการชาร์จเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นนะคะซูเปอร์ชาร์จเทสลาที่ใช้งานในจีนก่อนหน้านี้ที่นำเข้าจากสหรัฐต่อไปก็จะเป็นเทสลาที่ผลิตขึ้นในจีนค่ะ